สวัสดีครับนิสิตนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการเรียนของ MetPy โดยที่เรายังอยู่ในแพ็กเกจ Xarray นะครับ เราพูดถึงเรื่องการจัดการข้อมูล grid นะครับโดยใช้ Xarray แล้วก็พล็อตข้อมูล grid ที่จัดการเหล่านั้นนะครับลงในด้วยแพ็กเกจ Cartopy ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการ subset ข้อมูลนะครับอยู่ใน ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ ก็คือตรงนี้ Xarray เบื้องต้นนะครับ ทีนี้ เราต้องการที่จะพลอตแผนที่ของ ประเทศไทยนะครับโดยเป็นแผนที่ ความชื้นสัมผัสนะครับ จากข้อมูล OpenDepth ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเราจะทำยังไงนะ จะทำยังไงในการ subset เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า subset ทำยังไง subset ทีนี้ พอตอนนี้เริ่มใหม่เราก็ใช้ แพ็กเกจเดิมนะครับนั่นก็คือ siphon catalog ตรงนี้แล้วก็ xarray แล้วก็ medpy ทีนี้ดึงข้อมูลมาก็เอามาจาก ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล ของ Unidata U C A เนี่ยนะครับแล้วก็เป็น จี เอฟ เอส นะครับเป็นโมเดล forecast นะล่วงหน้านะ แล้วทีนี้เราก็เอาเวลาช่วงเวลาแรกนะครับ นะ ทีนี้ เราต้องการที่จะ แปลงข้อมูล เลือกเลือกช่วงข้อมูลนะครับ โดยการเลือกช่วงข้อมูลเนี่ย ตรงนี้เราใช้ ดี เอส แล้วก็เป็นตัวแปร ดี เอส โดยที่ Xarray คือใช้ตรงนี้ใช่ไหมครับ Xarray ตรงนี้เรียก Xarray ตรงนี้เข้ามาแล้วก็ Open Dataset Open Dataset Open Data อะไรก็คือ base ดี เอส ตัวนี้แล้วเราสามารถ access เข้าไปใน OpenDepth ได้ อันนี้ก็เหมือนกับ วิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีเพิ่มเติมก็คือ เมื่อเราเปิดแล้วเราต้องเราอยากสไลด์ก็คืออยากเลือก พื้นที่ให้มันเล็กลงเพื่อให้การประมวลผลจะง่ายขึ้น ตรงนี้เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับว่า ใช้คำว่าสไลด์ longitude slice นะครับ slice longitude เนี่ยทีนี้ข้อมูลมันเริ่มจาก ข้อมูลในที่นี้เราจะต้องเอาสามร้อยหกสิบตั้งแล้วก็ลบสองร้อยแปดสิบ ศูนย์ มันไม่ได้เริ่มที่ Greenwich ข้อมูล จี เอฟ เอส เนี่ยศูนย์เนี่ยไปเริ่มที่ ในตรงเส้นแบ่งเขตวันนะครับ International Date Line นะครับตรงนั้น ก็เอาสามร้อยหกสิบลบสองร้อยแปดสิบอันนี้เป็นการคำนวณว่า เราต้องการที่จะ ซูมเฉพาะประเทศไทยนะครับแล้วก็ให้มันมาจบที่สามร้อยหกสิบลบสองร้อยสี่สิบ นะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็จะได้ขอบเขตของ longitude เนี่ยที่ครอบคลุมประเทศไทยและบริเวณโดยรอบนะครับ แล้วส่วน latitude เนี่ยไม่มีปัญหาก็คืออตัวแรกเนี่ยเป็นตัวบนสุด และตัวหลังเนี่ยเป็นตัว latitude ที่ศูนย์นะครับทีนี้ จากตรงนี้เราได้ ds ใช่ไหมครับ เราได้ ds ตรงนี้มา ทีนี้ตัวแปรที่เราต้องการที่จะเก็บเนี่ย เราบอกว่าเราให้ medpy เนี่ย แปรอันนี้ใช้คำสั่งของเขาก็ใช้ตัวแปรตัวนี้ relative humidity นะครับ ความชื้นสัมผัสตรงนี้เรา Ctrl F ก็คือใช้ความชื้นสัมผัสใช้ตัวนี้ นี่ใช้ตัวนี้นะครับ ความชื้นสัมผัส นี่คือตัวแปรนะครับ ตัวแปร คือถ้า back กลับไปก็ทุกคนน่าจะคุ้นกับ tweet ตัวนี้คือ ยู อาร์ แอล ตัวนี้แล้วก็ OpenDev นะครับ ซึ่งผมพูดในคลิปก่อน นี่เราใช้ตัวแปรตัวนี้นะครับ ถ้าเรามาดาวน์โหลดเองเราก็ติ๊กนี้แล้วก็เรามันจะมีให้ฟอร์มให้ดาวน์โหลดนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้ได้หรือว่าเลือกตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ก็ไปเรียกใช้นะครับ ดึงมาหรือว่า get get มาในส่วนของ binary ก็ได้หรือว่า ASCII ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เราได้มาละ เราได้ตัวแปรความชื้นสัมผัส เราดูหน่อยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ในข้อมูลโครงสร้างของมันที่ถูกเก็บไว้ใน Dataset ของ Met ของ Xarray นะครับ ตรงนี้เป็น Xarray เป็น Data Array โดย Data Array เนี่ยมี สาม มิติ มีมิติ time มิติ latitude แล้วก็มิติ longitude มิติตัวนี้ใน Xarray เรียกว่า coordinate นะครับ หรือว่าค่าระบบพิกัดนั่นเองนะครับ มิติที่ หนึ่ง คือ lat มิติที่ สอง คือ long มิติที่ สาม คือ time นะครับ ในตัวนี้ แล้วทีนี้อันนี้คือ attribute ค่าความชื้นสัมพัทธ์ก็จะเป็น อาร์ เอช นะครับ ตัวย่อ แล้วทีนี้เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ทีนี้ข้อมูลก็คือเป็นแบบ forecast อันนี้คือเขาเขาทำให้คนใช้นะ ให้ทั่วไปนักวิจัยใช้นิสิตนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้พอเราจัดการข้อมูลได้ละ เรามีข้อมูลรู้ละว่าขอบเขตที่เราจะต้องการจะพอตแล้วก็ข้อมูลอะไร โอเค เราก็เอามาพอตนะครับ อย่างนี้ อันนี้คือขนาดพอตแล้วทีนี้สร้างแกนโดยที่ subplot หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ projection เนี่ย ตรงนี้เอาแบบ data var ก็คือ projection ที่มันอยู่ใน ข้อมูลเลยนะครับ เป็น lat long projection เนี่ยเขาบอก data metpy cartopy crs แล้วทีนี้เราจะ plot contour นะครับ plot contour โดยที่เลือก isel time เท่ากับ ศูนย์ ทีนี้ตัวนี้เราไม่ได้เลือก time ใช่ไหมครับ เราไม่ได้เลือก time ทีนี้ข้อมูลที่เราจะ plot เนี่ย data var เนี่ยเรายังมี สิบห้า เวช่วง หนึ่งร้อยสิบห้า ช่วงเวลานะครับ มันก็เลยสามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้เป็น time เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเราเลือก time เหมือนวิดีโอก่อนแล้ว ก่อนหน้าเนี่ยเราเลือก time เลือกเวลา เราก็สามารถที่จะเราก็ตัดทิ้งได้ตรงนี้ time เท่ากับ ศูนย์ นะครับ โอเค นี้เราลองดูนะครับว่าเราจะ plot contour มันก็จะไวขึ้นเมื่อเทียบกับวิดีโอก่อนเนี่ย อันเนี้ยคือเราเลือกเฉพาะบริเวณประเทศไทยนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะ add นะครับ add color bar add color bar เข้าไปนะครับ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขอเป็น ตรงนี้เราขอแสดงการพลอตนะครับ cmap inferno เมื่อกี้มันไม่ได้ระบุ cmap เนาะ อันแรกไม่ได้ระบุ cmap นะครับ แล้วทีนี้ contour ของเราเราต้องเราต้องการสร้าง contour ที่มันเป็นสีขาวออกมานะครับอันนี้ก็คือค่า level ของ contour เพิ่มชั้น contour แผนที่ไปนะครับ แล้วก็ใส่ขอบเขตประเทศ state เข้าไป coastline แล้วก็ทีนี้ค่า c bar ให้มันอยู่แสดงอยู่แนวขวางนะครับ ก็คือ color color bar ที่แสดงค่าสีนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเส้น contour ที่แสดงนะครับ แล้วก็เป็น color bar ตรงนี้นะครับ color bar ตรงนี้ให้แสดงเทียบค่า relative humidity นะครับที่นี้ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอ่านี่เป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์โอเคครับ นี่ก็คือการ slicing ข้อมูลแล้วก็การนำมา plot ใน Cartopy slicing โดย Xarray แล้วก็นำมา plot โดย Cartopy ทีนี้ต่อไปนะครับจะพูดในเรื่องของอการอ่านข้อมูล การอ่านข้อมูลนะ เดี๋ยวขอเปิดตรงนี้ การอ่านข้อมูล Xarray เข้าสู่ Xarray นะครับ โดยข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่เก็บเก็บใน format ของ netcdf netcdf เนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับ ใช้กันเยอะมาก netcdf เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ก็คือเราใช้ Xarray นี่แหละ แล้วทีนี้ ตรงนี้ met.cbook และ get test ก็คือจะใช้ test ข้อมูล test data เนี่ยของ medpy นี่แหละนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ netcdf ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ Xarray ในการเปิดข้อมูล จากนั้นก็จะมีในโน้ตบุ๊กของผม ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ย เราก็สามารถที่จะดูค่าของ Data ได้นะครับ Data โอเค Data ของเราเนี่ยมี coordinate อะไรนะครับ netcdf ตัวนี้ โอ้มีหลาย coordinate เลย เห็นไหมฮะมี time มี latitude longitude เนี่ยมี isobaric สาม isobaric หนึ่ง แล้วก็ตัวแปร data variable โอ้ตัวแปรเยอะนะครับ ตัวแปรมี เจ็ด ตัวแปร มี เจ็ด ตัวแปรที่สามารถนำมาใช้ในการ plot หรือว่าการวิเคราะห์ได้ มีค่า u ค่า v u component อันนี้คือ wind นะครับ กับ v component u เนี่ยคือลมพัดในแนวตะวันออกตะวันตก v นี่พัดเหนือใต้นะครับ มีอุณหภูมิ มีความชื้นสัมพัทธ์นะครับ มี vertical velocity อันนี้คือ W นะครับ ในทางบรรยากาศศาสตร์ variable data array อ่าทีนี้เราต้องการดูว่าไอ้ temperature isobaric เนี่ยเป็นยังไงก็คืออในช่วงเวลา time หนึ่งเท่ากับ เก้า มี เก้า ช่วงเวลานะครับแล้วก็มีข้อมูล coordinate แล้วก็ attribute นะครับ อุณหภูมิเป็นเคลวินนะครับเป็นเคลวินอันนี้เป็นข้อมูล forecast dimension dimension ก็คือแกนข้อมูลคล้ายคลึงกับการใช้ค่า x y z แทนความสูงนะครับ แทนความสูง มี coordinate ชื่อของ dimension โดยที่ dimension ใด ๆ สามารถที่จะมี coordinate ได้มากกว่า หนึ่ง ตัวอย่างความสูงจากระดับน้ำทะเล หรือความสูงจากระดับพื้นดินนะฮะนี่ก็มีค่า dimension บอกนะครับ ก็คือ coordinate นั่นเองนะครับ แล้วก็ coordinate ก็สามารถที่จะใช้ method ตัวนี้ return เข้ามาได้นะครับ นี่คือสามารถที่จะเปิดข้อมูลแบบ netcdf .nc ได้นะพอ .nc เนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลจาก reanalysis ที่ชื่อ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ มาเปิดด้วย Xarray ใน MetPy ได้ แล้วก็พลอตข้อมูลแผนที่ได้ ซึ่งต่อไปเนี่ยนะครับใน lab ต่อๆไปเนี่ยเราจะได้ใช้ข้อมูลทางด้านภูมิอากาศที่ผมจะแนะนำให้ดาวน์โหลดจาก เอ ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับในอังกฤษ ยู เค นะเป็นหน่วยงานวิจัย แล้วก็ข้อมูลที่ดังตอนนี้ก็คือ อี อาร์ ไฟว์ นะครับ อี อาร์ ไฟว์ ซึ่งเป็นข้อมูล reanalysis หลอมรวมข้อมูลทางด้านโมเดลการตรวจอากาศด้วยดาวเทียมด้วยบอลลูนนะครับแล้วก็ด้วยข้อมูลพื้นผิวพื้นโลกเนี่ยนะครับแล้วก็หลอมรวมกันแล้วก็เป็น reanalysis ข้อมูลที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลทางด้านสภาพอากาศย้อนหลังไปหลายสิบปีนะครับซึ่งใช้ในงานวิจัยกันอย่างแพร่หลายนะครับอันที่สี่เนี่ยนะแต่เราจะมาพูดกันให้มากขึ้นนะครับในตอนต่อไปครับโอเคตอนนี้ก็จบแค่นี้